โหจะหาเครื่องมือ หายากจังเลยไม่รู้ไปเก็บอะไรไว้ตรงไหน สงสัยต้องไปหาตัวช่วยแล้วมั้งไปเราไปหาตัวช่วยกันดีกว่า สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนครับ ก็วันนี้ก็วุ่นวายจะซ่อมมอเตอร์ไซค์เอาไว้ไปขี่ในสวนซะหน่อยก็หาเครื่องมือหายากเลยครับมันมันเป็นเกะกะแล้วก็เก็บไว้ มันไม่มีที่เก็บครับ สงสัยจะต้องไปหาตัวช่วยซะหน่อยไป เดี๋ยวขอตัวช่วยมาครับ มาแล้วครับตัวช่วยเรา วันนี้ผมจะมา review นะครับชั้นวางเครื่องมือ OSUKA นะครับก็คือตัวนี้เอง ได้มาก็คือเราจะเอามาไว้จัดการชั้นเครื่องมือนะครับซึ่งตัวนี้เองต้องบอกว่าเป็นชั้นเครื่องมือที่ ทำให้ผมนึกถึงสมัยตอนเรียนช่างยนต์ครับคือเราจะมีชั้นเครื่องมือแบบนี้ที่เอาไว้จัดเก็บเครื่องมือแล้วก็เวลาเราเอามาซ่อมตอนเรียนเนี่ยมันก็จะทำให้ จัดเก็บจัดวางเนี่ยเป็นระเบียบมากกว่าแบบต้องมาหาแบบนี้ครับคือ กว่าจะหาประแจหรือหาอะไรเจอเนี่ยมันก็ยุ่งยากแล้วก็ คือมันไม่เป็นระเบียบแล้วก็ไม่เป็นห้าสอต้องบอกอย่างนั้นคราวนี้ ต้องบอกว่า ชั้นวางเครื่องมือ OSUKA เนี่ยมันดียังไงแล้วก็ การที่เราจะเอามาใช้เนี่ย เขามีอะไรให้เรามาบ้างนะครับเริ่มจากเดี๋ยวเราไปดูในกล่องก่อนนะครับในกล่องเนี่ยเขาก็จะให้อุปกรณ์เรามานะครับก็มีขานะครับที่เป็นที่ตัวตั้งเนี่ยมาสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ถาดทั้งหมดนะครับจะมีมาทั้งหมดสามถาดก็คือชั้นบนนะครับจะมีโลโก้ OSUKA อยู่แล้วก็ตัวนี้จะมืออ่าเขาเรียกมือเอาไว้เข็นรถเครื่องมือนะครับอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ชั้นกลางนะครับแล้วก็ชั้นล่างเวลาประกอบนะครับให้ดู โลโก้ OSUKA จะอยู่ข้างบนครับแล้วก็ชั้นกลางจะไม่มีรูสำหรับใส่ล้อครับแล้วก็ ชั้นล่างเนี่ยจะมีรูสำหรับใส่ล้อซึ่ง พอประกอบร่างขึ้นมาเราจะได้เป็นชั้นเครื่องมือแบบนี้ครับ ก็ทำให้เวลา เราเอาเครื่องมือไปเก็บข้างบนนะครับเราจะเอามาใช้งานเอามาซ่อม เครื่องหรืออะไรแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถ จัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ซึ่งตัวนี้เองก็ สามารถรับน้ำหนักได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดวางเครื่องมือแล้วก็ เวลาเราจะหาเครื่องมือเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้แบบนี้เลย ตัวนี้เองก็ ทำให้การจัดเก็บของเราเนี่ยมันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเดิมครับคืออยากจะไปไหนเนี่ย เพียงแค่เราใส่ไปนะครับเราจะมาซ่อม ตรงจุดนี้นะครับเราก็ สามารถหยิบเครื่องมือออกจาก ในรถเข็นของเราได้แล้วก็อีกอย่างเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยเราก็ จัดเก็บใส่ในรถของเราไปเวลาเราจะไปไหนก็ เอาออกมาใช้เนี่ยครับ ได้หมดเลยเครื่องมือเครื่องไม้ที่เราเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ จัดเก็บแล้วแต่ของแต่ละท่านนะครับว่าเครื่องมือของท่านมีอะไรบ้างเงี้ยครับก็เราก็เอาเครื่องมือเราเนี่ย ขึ้นไปเรียงเก็บ เวลาเราลากไปใช้มันจะสะดวกที่ว่า เราไม่ต้อง เอาเครื่องมือมาหลายอย่างไม่ต้องหอบไม่ต้องหิ้วครับเราก็เอาเครื่องมือวางบนชั้นแบบนี้เลย สามารถที่จะลากเคลื่อนที่ไปไหนเวลาเราจะมาซ่อมแล้วก็หยิบ เอามาใช้เอามาขันแบบนี้ได้เลยนี่คือความสะดวกสบายนะครับของชั้นวางเครื่องมือ ตัวนี้เองก็ซื้อมาใช้เพื่อเอาไว้ประกอบในเรื่องของงานช่างที่ผมทำในเรื่องของการซ่อมเครื่องยนต์เกษตรนะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์อันนี้คันนี้เดี๋ยวจะซ่อมเอาไว้ขับเองในสวนครับแล้วก็เครื่องยนต์การเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรับจากของลูกค้ามาเอามาซ่อมเนี่ย เวลามีชั้นแล้วเนี่ยเราก็จะง่ายในการที่เอาเครื่องมือใส่แล้วก็เอาไปใช้งานใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างของวิดีโอแล้วก็สั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ทางช่องได้แปะไว้เลยวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรื่องของการรีวิวชั้นวางเครื่องมือ OSUKA ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ได้เลยครับ